ส่วนคุณลูกชายนี่ก็กินแต่หมูนะคะ คนแพ้กุ้งค่ะ กินหมูแทนนะคะ ถ้าคนกินกุ้งอะครับ อร่อยป่ะเตอร์ ฮะ บอกงี้อร่อยป่ะ บอก เอฟ ซี นี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
เอออร่อยอันนี้เปลือกที่แกะให้น้องติวเตอร์ทานนะคะ คนเดียวนะเนี่ย นะคะ ถ้าคนกินกุ้งอะครับ อร่อยป่ะเตอร์ ฮะ บอกงี้อร่อยป่ะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ กุ้งกุ้งไข่ไข่ อ้าวหมูหมู นานๆทีลูกมากันนะคะ กินกันเป็นครอบครัว ใช่ไหม ผักกับแกล้มเลยค่ะ เพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะซีฟู้ด
แม่หมดแล้วกุ้งมันนะ
ถ้าคนกินกุ้งครอบครัวนะคะ ขาดคุณปู่คุณปู่คุณปู่ไปหาคุณย่า จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม นะ จิ้มแจ่วนะคะเปิดไปหมดเลยค่ะลูกชายทาน น้องติวเตอร์กินกุ้งเผาอร่อยอร่อยเลย นะคุณป้าก็ย่างนะคะคุณป้า คุณป้าก็ย่างนะคะ เอากุ้งนะคะจัดมาจากราชบุรีนะคะ มาเอามาให้คุณแม่ทานวันแม่ จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วนะคะเปิดไปหมดเลยค่ะลูกชายทาน ชายคนเล็กไปตลาดยีงก็ได้ของเล่นมาที แหม่ แหม่แบ่งของเล่นบ้างดิ
โอเค
ไหนอะไรทานกันนะคะภายในครอบครัว ปากเปิด จัดกันไปนะคะหา ไฟแรงครับไฟแรง อันนี้กินตามวัน ส่วนคุณลูกชายนี่ก็กินแต่หมูนะคะ คนแพ้กุ้งค่ะ กินหมูแทน ปากเปิด จัดกันไปนะคะหาไหนไหน
อาปาเช่
เอาไปเชโอ้โหให้ด้วยนะคะ ถ้าคนกินกุ้งอะไรทานกันนะคะภายในครอบครัว ไหนไหนไหน
อาปาเช่
เอาไปเชโอ้โหให้ด้วยนะคะ ทานกุ้งนะคะหลานชายทานกุ้งโอ้โห ไฟแรงครับไฟแรง อันนี้กินตามวัน ไม่เอา
ร้อนเรื่องมากจังเลย
ไปอีกแล้วครับท่าน
แม่บอกให้กุ้งมันเยอะๆก่อนค่อยถ่าย
อันนี้วิดีโอ น้องติวเตอร์กินกุ้งเผาอร่อยอร่อยเลย นะคุณป้าก็ย่างนะคะคุณป้า กินครอบครัวนะคะ ขาดคุณปู่คุณปู่คุณปู่ไปหาคุณย่า เรียกร้องหากุ้งเหรอหลานชาย
เราไม่กินอะไรอ่ะคืออะไร
เปลี่ยนใหม่อ่ะเปลี่ยนใหม่ เรียกร้องหากุ้งเหรอหลานชาย
เราไม่กินอะไรอ่ะคืออะไร
เปลี่ยนใหม่อ่ะเปลี่ยนใหม่ไม่รู้ไม่ห่วง ขอบคุณ ดัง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 ชายคนเล็กไปตลาดยิงก็ได้ของเล่นมาที แหม่ แหม่แบ่งของเล่นบ้างดิ
โอเค
ไหน บอก เอฟ ซี นี่อร่อยไหมครับ
ไปเลย
เอออร่อยอันนี้เปลือกที่แกะให้น้องติวเตอร์ทานนะคะคนเดียวนะเนี่ย ถ้าคนกินกุ้งครอบครัวนะคะ ขาดคุณปู่คุณปู่คุณปู่ไปหาคุณย่า อะไรทานกันนะคะภายในครอบครัว โอ้ นานๆทีลูกมากันนะคะ กินกันเป็นครอบครัว ใช่ไหมอ่ะลูกสาว อ่ะอ่ะคนนี้คนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ลูกชายคนเล็ก
ที่เว
คุณจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม นะ จิ้มแจ่วนะคะเปิดไปหมดเลยค่ะลูกชายค่ะ เรียกร้องหากุ้งเหรอหลานชาย
เราไม่กินอะไรอ่ะคืออะไร
เปลี่ยนใหม่อ่ะเปลี่ยนใหม่ ถ้าคนกินกุ้ง ไฟแรงครับไฟแรง อันนี้กินตามวัน ไม่เอา
ร้อนเรื่องมากจังเลย
อ่ะลูกสาว อ่ะอ่ะคนนี้คนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ลูกชายคนเล็ก นานๆทีลูกมากันนะคะ กินกันเป็นครอบครัว ใช่ไหม ไม่เอา
ร้อนเรื่องมากจังเลย
ไม่รู้ไม่ห่วง ขอบคุณ ดัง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 ฟ้า คุณแม่กับคุณคุณป้าคงทานกันสองคนนะคะชายคนเล็กไปตลาดทีก็ได้ของเล่นมาที แหม่ แหม่แบ่งของเล่นบ้างดิ
โอเค
ไหน ผักกับแกล้มเลยค่ะ เพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะซีฟู้ด
แม่หมดแล้วกุ้งมันนะ
ทานกุ้งนะคะหลานชายทานกุ้งโอ้โห ไฟแรงครับไฟแรง อันนี้กินตามวัน ผักกับแกล้มเลยค่ะ เพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะซีฟู้ด
แม่หมดแล้วกุ้งมันนะ
คุณแม่กับคุณคุณป้าคงทานกันสองคนนะคะ น้องกิวเตอร์กินกุ้งเผาอร่อยอร่อยเลย นะคุณป้าก็ย่างนะคะคุณป้า ทานกุ้งนะคะหลานชายทานกุ้งโอ้โห จัดหนักจัดเต็มค่ะ กุ้งกุ้งไข่ไข่ อ้าวหมูหมูชายคนเล็กไปตลาดทีก็ได้ของเล่นมาที แหม่ แหม่แบ่งของเล่นบ้างดิ
โอเค
ไหน คุณแม่กับคุณคุณป้าคงทานกันสองคนนะคะ นานๆทีลูกมากันนะคะ กินกันเป็นครอบครัว ใช่ไหมไปอีกแล้วครับท่าน
ไม่ขอให้กุ้งมันเยอะๆก่อนค่อยถ่าย
อันนี้วิดีโอ ส่วนคุณลูกชายนี่ก็กินแต่หมูนะคะ คนแพ้กุ้งค่ะ กินหมูแทน อ่ะลูกสาว อ่ะอ่ะคนนี้คนนี้ไข่ คนนี้ไข่ คนนี้ลูกชายคนเล็ก ไหนไหนไหน
อาปาเช่
เอาไปเช่โอ้โห ให้ด้วยนะคะ จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม <laughs> จิ้มแจ่วนะคะเปิดไปหมดเลยค่ะ ลูกชายค่ะ จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม <laughs> จิ้มแจ่วนะคะเปิดไปหมดเลยค่ะ ลูกชายค่ะ ทานกุ้งนะคะ หลานชายทานกุ้งโอ้โห ป้าก็ย่างนะคะ เอากุ้งนะคะ จัดมาจากราชบุรีนะคะ มาเอามาให้คุณแม่ทานวันแม่ไปอีกแล้ว